สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้มารู้จักกับกันก่อนนะคะ พยาบาลชมพู่ค่ะ และคุณหมอ
ครับ นายแพทย์สุภฤกษ์นะครับ หรือหมอโบนัสนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักกับเคนมผงนะคะ แล้วก็เคตามีนแล้วก็ได
โอ้กำลังฮิตกันอยู่เลยเนาะ
ไดอะซีแพมใช่กำลังฮิตนี่คือฮิตแบบไหนคะคุณหมอ
ฮิตแบบในทางที่ไม่ดีเนาะ มีทั้งข่าวในการเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นเนาะ อายุ ยี่สิบ กว่าปี เสพเคนมผงและเสียชีวิต
ค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ อย่างนี้คุณหมอต้องให้ความรู้กับน้องๆ หรือว่าคนทางบ้านแล้วนะคะว่ามันคืออะไรบ้างคะ มันอันตรายยังไงคะ
ก็เคนมผงก็เรียกว่าเป็นยาเสพติดใหม่ แต่ว่ายาเสพติดตัวนี้เนาะ มันมีฤทธิ์ร้ายแรงเนื่องจากมีฤทธิ์ผสมผสาน เพราะมีทั้งเคตามีน ไดอะซิแปม ไอซ์ หรืออาจจะมีพวกสารอื่นๆที่อยู่อีกมากมาย ซึ่งสารแต่ละตัวออกฤทธิ์ได้หลากหลายผสมผสานกันหมดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าเรารู้จักแล้วเนี่ย คือมันอันตรายมากเลยค่ะ อย่างนี้คนที่ไปใช้หรือไปเสพ ถ้าติดหรือมีอันตรายกับเขาเนี่ย เขาจะต้องไปรักษาที่ไหนคะ คุณหมอต้องรักษายังไงที่ไหนคะ
หมอต้องเรียนอย่างนี้เนาะ เพราะว่า อ่า เคตามีนมันเป็นสารเสพติดชนิดกลุ่มหลอนประสาทเนาะ ทำให้คนที่เสพไปแล้วมีอาการล่องลอย พูดเพ้อเจ้อ หรือบางทีก็มีเรียกว่าความทรงจำหลงลืมไปผิดปกติเนาะ นอกจากนี้อย่างไดอะซิแปมก็ทำให้มันมีฤทธิ์ในการกดประสาท ทำให้ไม่รู้สึกตัวหลงลืมต่างๆเนาะ พอมีฤทธิ์มารวมๆกันและอาจจะมีสารอื่นๆรวมกันด้วย ก็ทำให้มีฤทธิ์ผสมผสาน แน่นอนว่าร้ายแรงกว่าใช้สารเสพติดตัวใดตัวหนึ่งอีก และเมื่อมีอาการที่ผิดปกติก็ควรจะต้องเข้ารับการรักษานะครับ
ค่ะ ก็การเข้ารักษาหรือบำบัดเนี่ย สามารถที่จะไปบำบัดได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ว่าตอนนี้ทุกจังหวัดในประเทศไทยมีคลินิกยาเสพติด
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถไปขอคำปรึกษาให้การรักษาเบื้องต้นก่อนได้นะครับ
ค่ะ หรือว่าต้องการบำบัดเฉพาะทางจริงๆนะคะ ก็มีอยู่ทั่วทุกภาคในประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับว่าเครือข่ายสถาบันธัญรักษ์ของเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีทุกภูมิภาค
ค่ะ
เมื่อในรายที่ใช้สารเสพติดที่มีอาการรุนแรงหรือโรคที่ซับซ้อน ก็ควรได้รับการบำบัดอย่างที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ก็เป็นความรู้นะคะที่เราจะได้ไปบอกต่อหรือว่าไปดูแลคนอื่นได้นะคะ ต้องขอบคุณคุณหมอโบนัสมากเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามีคลิปดีๆก็จะมาทำให้เราชมอีกต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณชมพู่มากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ